ค่ะนี่ก็เป็นการทำงานศิลปะทางเครื่องปั้นดินเผาของคุณทอมนะคะ
ก็แกะตามจินตนาการไปเรื่อย
ค่ะอย่างอย่างพระพระพระพิฆเนศขนาดเท่านี้นะคะ ลายวิจิตรอย่างนี้เนี่ย
ครับผม
จะต้องใช้เวลาแกะสลักนานไหมคะ
อ๋อนี่ก็อาจจะต้องขี่เสือด้วยนะครับก็ใช้เวลาประมาณเป็นอาทิตย์นะฮะ
อ๋อเป็นอาทิตย์ค่ะ
ครับผมคือแกะไปเรื่อยๆครับไม่ได้นึกถึงว่าวันเวลาจะต้องแกะเสร็จเมื่อไหร่ คือจินอ่าคือจะจินตนาการของงานศิลปะเนี่ยออกไปเรื่อยๆคือเราจะไม่รับออเดอร์
ไม่รีบไม่ร้อน
คือจะทำงานตามจินตนาการของเราเหนื่อยก็พักแล้วก็ทำให้ดีที่สุดสวยที่สุดเป็นการจบนะครับผมแล้วค่อยตีอ่าเกี่ยวกับ
อืม
อีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ พระพิฆเนศขี่เสือนี่เกี่ยวกับปีเสือด้วยหรือเปล่าคะ
ให้เกี่ยวกับปีเสือด้วย
อ๋อมีเคล็ดอะไรไหมคะ
อ๋อคือหมายความว่าอ่าเข้ายุคสมัย
เข้ายุคสมัยแต่ไม่ได้ถือเคล็ดอะไรนะคะ
อ่าครับผม ถ้าไม่ถือเคล็ดนะครับผมก็คือที่นี่ทำความดีก็ไม่ต้องถือเคล็ดอะไรมากมาย
<laughs>
ให้เป็นทุกข์นะฮะ
นึกนึกนึกว่านึกว่าจะมีเคล็ดอะไรถึงท่านจึงเอาท่านพระพิฆเนศเนี่ยไปขี่เสือ
อ๋อ อ๋อครับผมนี่เป็นยุคอ๋อเพราะว่านี่เป็นปางฤาษีด้วยฮะขี่เสือได้
อืม
เป็นปางฤาษีที่ห่มเสือฮะจะเป็นฉัตรเป็นฤาษี
ค่ะ
ภาพบรมครูสูงสุด
อ๋อค่ะตรงตรงข้างบนใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็น
อ่าครับผมจะมุ่นผลเหมือนฤาษีฮะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะซูมไปนิดหนึ่งนะคะให้เห็น
มีผมเป็นฤาษียังไม่สุด
ห่มฤาษีแล้วข้างข้างบนที่ข้างบนนี้เป็นอะไรคะเหมือนรูปตัว
อ๋อเป็นมุ้นเหมือนฤาษีนี่พระจันทร์เสี้ยวฮะสัญลักษณ์ของแทนพระศิวะฮะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่าเพราะว่าพ่อพระพิฆเนศคือองค์ศิวะมหาเทพ
อ๋อค่ะ
ก็พระพิฆเนศก็ได้พรจากพระศิวะมาก็อยู่ก็คือหมายความว่าลูกเคารพพ่อเหนือหัว ก็มีพระจันทร์เสี้ยวเป็นตัวแทนพระศิวะ
ค่ะ อยากจะอธิบายเพิ่มเติมถึงรูปลักษณะนิดหนึ่งได้ไหมคะ
อ๋อวิสมารูปลักษณะคือไปเรื่อยๆฮะจินตนาการนี้มีรูปประคำมีอีกสองกรฮะเป็นสี่กร
ค่ะ
แล้วมีทรงสัตตาวุธหรือรูปประคำมั่งอะไรฮะแต่ตามจินตนาการเนี่ยค่อยๆออกไปเรื่อยๆคือไม่ได้มีแบบแปลนไม่ได้มีสเกลไม่ได้มี อะไรล่างเลย
ทำสดๆเลยนะคะ
จ้ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่วันนี้ให้เวลาแล้วก็ท่านผู้ชมแล้วก็คนที่เข้ามาอ่านบล็อกก็คงจะรู้สึกขอบคุณแล้วก็ภาคภูมิใจในศิลปหัตถกรรมพื้นบ้าน
จ้ะ ครับ ครับ ครับผม
ที่คุณทอมได้ ปกปักรักษานะคะแล้วก็คงสืบต่อไปยังลูกหลานของเราค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับว่างมาเที่ยวครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ